บทที่ 1005 ใคร Jiang Feng ไม่ร่างนั้นไม่ใช่ Jiang Feng มันเป็นคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิงและใบหน้าของคนแปลกหน้าดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความตกใจ บากะ คุณเป็นใคร อิจิโร่ นากามูระอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านเมื่อเห็นคนคนนั้นตกลงมาจากต้นไม้อย่างแปลกประหลาด พวกเขาไล่ตาม Jiang Feng และ Jiang Feng ก็หายไปจากรถราวกับว่าโลกกำลังระเหย จากนั้นคนต่อไปก็ตกลงมาจากต้นไม้ข้างหลังเขา พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่ในขณะนี้ บูมบูมบูม แต่ก่อนที่พวกเขาจะตกตะลึงการสั่นสะเทือนเป็นชุดปรากฏขึ้นบนหลังคาเหนือศีรษะของพวกเขาราวกับว่ามีการต่อสู้ที่ดุเดือดอย่างยิ่งบนยอดไม้ในขณะนี้ เดิมทีเงียบสงบไม่มีร่องรอยของความแปลกประหลาดเหนือหลังคา แต่ในขณะนี้มันกำลังเดือดเหมือนน้ำเดือดและมันดูแปลกมากในความมืด และหลังจากการต่อสู้ร่างหนึ่งร่วงลงมาจากยอดไม้ออร่าของร่างเหล่านี้ยังคงแข็งแกร่งมาก แต่เสื้อผ้าที่พวกเขาสวมค่อนข้างแปลก เสื้อผ้าเกือบครึ่งของคนเหล่านี้เป็นเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งของชาวนาชื่อดัง นอกจากลูกหาบช่างซ่อมรปภ.และอื่นๆแล้ว พวกเขายังดูเหมือนเป็นคนธรรมดาในเมือง การต่อต้านการสอดแนมและการสังหารด้วยสไนเปอร์ เมื่อนากามูระอิจิโร่และดัสเกะและพรรคพวกของเขาตกใจและสับสนอย่างมาก ข้างๆเซียวจ้านใบหน้าของเทียหลงเฉินก็กระตุกในเวลานี้เช่นกัน ไทลองเช่นเคยต่อสู้กับ Jiang Feng มาก่อนเพราะเรื่องของบราเธอร์ฮูเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของ Jiang Feng แต่ความแข็งแกร่งนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาสามารถโน้มน้าวใจทหารผ่านศึกกองกำลังพิเศษที่เกษียณแล้วอย่างพวกเขาได้อย่างแท้จริง เพราะในสนามรบจริงความแข็งแกร่งที่ฆ่าคนได้คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง มันเหมือนกับว่านักสู้ระดับแนวหน้าอาจสามารถเอาชนะทหารผ่านศึกพิเศษในสังเวียนได้แต่ถ้าอยู่ในป่าหรือเมืองที่ซับซ้อน ทหารผ่านศึกพิเศษสามารถตามล่าและสังหารนักศิลปะการต่อสู้คนนี้ได้อย่างง่ายดาย ถ้ามันติดตั้งอาวุธปืนความแข็งแกร่งของทหารผ่านศึกพิเศษจะน่ากลัวยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้ความสามารถของ Jiang Feng ในขณะนี้ทำให้ไทลองเช่นผู้สอนของทรีเทาซันจานลงตกใจ Jiang Feng ที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้ไม่ใช่ Jiang Feng ที่แสดงพลังเต็มที่จริงๆหรือ ไทยลองเช่นตกตะลึงแม้แต่เซี่ยวจานก็ตกใจในเวลานี้เพราะวิธีการที่ Jiang Feng แสดงให้เห็นในขณะนี้ดีกว่าของพวกเขาการต่อสู้ 3,000 ครั้งมังกรเป็นเหมือนราชาคอมมานโดตัวจริงนายพลของอาณาจักร สิ่งนี้ได้ไปถึงระดับการต่อสู้ต่อต้านการลาดตระเวนของทหารสูงสุดแม้แต่นินจาและนักฆ่าที่ทรงพลังก็ไม่ได้สังเกตเห็นการปกปิดของพวกเขา Jiang Feng สังเกตเห็นได้อย่างไร อัศเจรี และ Jiang Feng ไม่เพียงแต่สังเกตเห็นเท่านั้นแต่ยังเสร็จสิ้นการหายตัวไปและการซุ่มยิงต่อต้านการสอดแนมที่สมบูรณ์แบบ 12 เซียวจ้านเห็นว่ามีคนมากกว่า12คนตกลงมาจากพื้นแววตาของเขาตกตะลึงถึงขีดสุดแม้ว่าผู้เล่นจานลองที่ทรงพลังทั้ง12คนนี้จะสบายดีแต่เซียวจ้านรู้ดีหากเป็นการต่อสู้จริงพวกเขาอาจเสียชีวิตแล้ว เพราะพวกเขาจะลงจอดโดยสมัครใจก็ต่อเมื่อพวกเขาตัดสินว่า Jiang Feng เป็นคนฆ่าพวกเขาบูม เซียวจ้านและเถี่ยหลงเฉินตกตะลึงและมังกรสงคราม 3,000 ตัวที่เฝ้าดูฉากนี้จากต้นไม้ก็ตกตะลึงพวกเขาล้วนเป็นทหารชั้นนำของประเทศดังนั้นพวกเขาจึงเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้โดยธรรมชาติ นากามูระ อิจิโร่ ดูสและกลุ่มของเขามองดูผู้คนที่ตกลงมาจากต้นไม้แทบตะลึงเกิดอะไรขึ้น ตอนที่ 1006 นี่เกือบเกินขีดจำกัดการรับรู้ของพวกเขาแล้ว พวกเขามาเพื่อตามล่า Jiang Feng ตอนนี้ Jiang Feng ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ เกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านี้ที่แต่งตัวเป็นแรงงานข้ามชาติช่างซ่อมรปภ.และอื่นๆที่ตกลงมาจากต้นไม้ พวกนายเป็นใครทำอะไรซ่อนตัวบนต้นไม้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นักฆ่าอันดับหนึ่งในอเมริกาเดือดดาลอย่างช่วยไม่ได้ ก่อนหน้านั้นพวกเขาไม่พบแม้แต่ร่างเดียว เพียงแค่พวกเขาอ้าปากแต่ไม่มีใครตอบสนองไม่ว่าจะอยู่บนต้นไม้หรือใต้ต้นไม้ทุกคนดูเหมือนจะไม่สนใจพวกเขาในขณะนี้ พวกเขายิ่งโกรธมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเป็นนักฆ่าอันดับต้นๆขององค์กรมืดของอเมริกาและนินจาที่ทรงพลังของญี่ปุ่น คนเหล่านี้เพิกเฉยต่อพวกเขา บูมบูมบูม การต่อสู้บนต้นไม้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเดือดดาลท่ามกลางใบไม้ที่หนาแน่นในความมืดและมีเลือดสาดอย่างเงียบๆบูม ในที่สุดหลังจากการโจมตีที่รุนแรงที่สุดมีร่างอีกสองร่างตกลงมาจากหลังคาของต้นไม้ และหลังจากนั้นทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบงันในที่สุด 23 เซียวจ้านมองดูจำนวนคนที่ล้มลงบนพื้นในที่สุดและอดไม่ได้ที่จะสั่นร่างกายที่เหมือนหอคอยเหล็กของเถี่ยหลงเฉินยืดตรงแล้วและปากของเขาก็สั่น ในเกมที่สร้างโดยมังกรสงคราม 3,000 ตัวในที่สุด Jiang Feng ก็ฆ่าคนไป 23 คน ช่างเป็นตัวเลขที่น่าสยดสยองแม้ว่าคนเหล่านี้เพิ่งมาถึงเมืองจงยวนแต่พวกเขายังคงสวมเสื้อผ้าที่ยุ่งเหยิงของชาวนาช่างซ่อมช่างเชื่อมรปภ.และอื่นๆและเสื้อผ้าก็ไม่ได้เปลี่ยนเหมือนกันแต่หลังจากนั้นคนเหล่านี้ครั้งหนึ่งแต่พวกเขาล้วนเป็นทหารของประเทศ ตอนนี้ Jiang Feng ตัดหัวคน 23 คนในหนึ่งลมหายใจเซี่ยวจานที่จุดสูงสุดของเขาจะทำได้หรือไม่ เซียวจ้านส่ายหัวและเทียหลงเฉินก็ส่ายหัวเช่นกันไม่เซียวจ้านประเมินว่าขีดจำกัดของเขาอยู่ที่ 17 อย่างมากและนี่ก็ยังอยู่ที่จุดสูงสุดของเขามือยังดิบๆอยู่จานลองแข็งแกร่งจริงๆอายุแค่ 23 ดวงตาของ Jiang Feng สว่างผิดปกติในขณะนี้หลังจากตัดหัวคนไป 23 คน คนเหล่านี้มีพลังมากกว่าที่ Jiang Feng จินตนาการไว้ทรงพลัง แม้ว่าพวกเขาจะเกษียณไปหลายปีแล้วแต่ทักษะและความสามารถของพวกเขาในทุกด้านของปฏิกิริยาโต้ตอบไม่ได้แสดงอาการเสื่อมโทรมมากนักแม้แต่ทหารผ่านศึกเหล่านี้ที่เกษียณจากกองทัพไปแล้วก็ยังถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เมื่อได้รับการฝึกใหม่แล้วกำลังรบของพวกเขามีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหลังจากให้บริการมา10 ปีพวกเขาได้ประสบกับความทุกข์ยากของตลาดและมีประสบการณ์ชีวิตที่เพียงพอแล้ว หากในเวลานี้พวกเขากำลังให้การฝึกอบรมพิเศษแก่เขาในการซุ่มซ่อนและพรางตัวออร่าของตลาดหุ้นที่อยู่บนตัวพวกเขาเกือบจะสมบูรณ์แบบ เมื่อทีมดังกล่าวแฝงตัวอยู่ในเมือง ภัยคุกคามก็อยู่ในระดับระเบิดนิวเคลียร์อย่างแน่นอน แม้จะโยนพวกมันเข้าไปในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาพวกมันก็สามารถซ่อนได้อย่างแนบเนียน ถ้าพวกเขาติดตั้งอาวุธปืนที่ทันสมัยที่สุดพวกเขาจะทรงพลังขนาดไหน ในความคิดของ Jiang Feng ในขณะนี้แผนการรบที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็ปรากฏขึ้น ในยุคปัจจุบันปฏิบัติการปกติของทหารราบนั้นล้าสมัยไปแล้วแต่ปฏิบัติการแทรกซึมของกองกำลังพิเศษถือเป็นฝันร้ายสำหรับทุกที่ เนื่องจากมีทหารพิเศษแฝงตัวอยู่ในเมืองคุณจึงไม่สามารถทำลายเมืองของคุณเองที่มีประชากรหลายล้านเพียงเพื่อฆ่าทหารได้ แต่เมื่อ Jiang Feng กำลังชื่นชมมังกรสงคราม 3,000 ตัวบนต้นไม้ตกตะลึงอย่างแท้จริงในขณะนี้ 23 Jiang Feng ตัดหัวคนจริงๆ 23 คนพวกเขาแข็งแกร่งกว่าไทยลองเช่นและเซี่ยวจาน ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น ในขณะนี้มังกรสงครามจำนวนมากกำลังตื่นเต้นเพราะพวกเขามองเห็นความหวังจาก Jiang Feng พวกเขาเห็นความหวังริบหรี่สำหรับจานลองที่จะฟื้นจุดสูงสุดของเขา ตอนแรกที่เขาบอกว่าจะรีสตาร์ทจานลองฉันคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันฉันแค่ต้องการให้พี่น้องของฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นและปล่อยให้พวกเขาติดตาม Jiang Feng แต่ตอนนี้บางทีฉันอาจเห็นจานลอง เริ่มต้นใหม่จริงๆด้วยความหวังที่จะกลับมาสู่จุดสูงสุด บทที่ 1007 เซียวจ้านอยู่บนหลังคาของต้นไม้และเขายังรู้สึกได้ถึงความร้อนเดือดของมังกรสงคราม 3,000 ตัวที่จุดเลือดที่เงียบงันอย่างช้าๆเขาพูดเบาๆและร่างกายของเขาก็สั่นสะท้าน เราจะกลับไปสู่จุดสูงสุดได้จริงๆเหรอ เถี่ยหลงเฉินชายผู้เหมือนหอคอยเหล็กสูง9 ฟุตมีดวงตาสีแดงในขณะนี้เกือบจะมีเลือดไหลซึมออกมาแต่เถี่ยหลงเฉินและเซียวจ้านก็รู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คืนนี้ Jiang Feng ต้องการปราบมังกรสงคราม 3,000 ตัวให้สิ้นซากแค่ตัด 23 คนบนท้องฟ้ายังไม่เพียงพอ อย่างน้อยเขาก็ต้องปราบทุกคนในแง่มุมอื่นนั่นคือนักแม่นปืนซุ่มยิง นั่นคือมาตรฐานที่ทรงพลังที่สุดสำหรับราชาทหารแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันในสายตาของเซี่ยวจานและไทยลองเช่นตราบใดที่ Jiang Feng สามารถแสดงในระดับเดียวกับกองกำลังพิเศษทั่วไปก็เพียงพอแล้ว เนื่องจาก Jiang Feng ทำให้ทุกคนตกใจมากเกินไปในตอนนี้และ Jiang Feng เป็นเพียงคนธรรมดา Jiang Feng เคยสัมผัสปืนหรือไม่ แม้แต่เซียวจ้านก็ไม่แน่ใจในเรื่องนี้ เพราะเขาพบว่าแม้แต่เขาก็ยังไม่เคยเห็น Jiang Feng จริงๆสิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่การกลับไปสู่จุดสูงสุดแต่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกินขีดจำกัด Jiang Feng ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางอย่างในขณะนี้และทันใดนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองไปยังทิศทางที่เถี่ยหลงเฉินและเซียวจ้านซ่อนตัวอยู่เสียงของเขาสงบแต่ได้ยินชัดเจนในหูของทุกคนบากะพูดอะไรไร้สาระ นากามูระอิจิโร่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจนถึงขณะนี้ในขณะนี้เขามองตรงไปที่ Jiang Feng และตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวจากนั้นดูเหมือนเขาจะจำบางสิ่งได้ทันใดและทันใดนั้นก็พูดว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าขยะและคนพวกนี้ไม่ใช่บอดี้การ์ดที่เจ้าเชิญมาใช่ไหม ดูสและนินจานักฆ่าก็ตะลึงไปครู่หนึ่งเช่นกันดูเหมือนจะเป็นไปได้ คุณรู้ล่วงหน้าไหมว่าฉันจะฆ่าคุณเจ้าขยะคุณจึงจัดบอดี้การ์ดไว้ล่วงหน้ากว่า20คนที่นี่คุณยังกำกับและแสดงฉากประหลาดเมื่อครู่นี้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้คุณเป็นคนออกแบบเอง ดูสกลับมามีสติสัมปชัญญะของเขาอีกครั้งและความโกรธและการดูถูกก็กลับมาที่ดวงตาของเขาอีกครั้งสัญชาตญาณของขยะนี้ยังไวมากเขาเดาจริงๆว่าเขากำลังจะถูกฆ่า เป็นเพียงการที่ขยะเหล่านี้จ้างแรงงานข้ามชาติช่างซ่อมรปภ.และแม้แต่คนส่งของ 2-3 คนต่อหน้าเขาเพื่อหลบหนีการตามล่า ความเงียบสงัดได้กลับคืนมาเหนือท้องฟ้าและในมุมมองของพวกเขาเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนอยู่บนต้นไม้อีกต่อไป ขยะคุณคิดว่าคนพวกนี้สามารถปกป้องความปลอดภัยของคุณได้จริงหรือคุณสามารถทำให้เราตกใจด้วยฉากที่คุณกำกับเองและแสดงเองคุณกำลังฝันหยุดพูดเรื่องไร้สาระทำมันฆ่าพวกเขาทั้งหมดดูสฮีไล เปิดขึ้นปากของเขาอย่างบ้าคลั่งและจิตสังหารในร่างกายของเขาก็ระเบิดออกอย่างสมบูรณ์ ข้างหลังเขาคือสุดยอดนักฆ่าและนินจาคนธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนอกจากมดต่อหน้าพวกเขานับประสาอะไรกับคนอายุ20หรือ30พวกเขาไม่กลัวพวกเขาหวือหวือหวา แต่ทันทีที่พูดจบร่างที่ทรงพลังและเย็นชาก็ลงมาจากยอดไม้ที่ตายแล้วและในทันใดถนนในมณฑลโดยรอบทั้งสองด้านก็ถูกปิดกั้นโดยสิ้นเชิงในความมืดมองแวบเดียวก็ไม่รู้ว่ามีคนอยู่กี่คนอะไร หืมดูสมองไปที่ฉากนี้ราวกับว่าเขาถูกสายฟ้าฟาดและจิตใจของเขาก็เฉื่อยชา ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นที่นี่อัศเจรีไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นนากามูระอิจิโร่และนินจานักฆ่าทุกคนก็ดูเหมือนจะเห็นผีในขณะนี้ตาของพวกเขาแทบไม่โผล่ออกมา